มาโน่ โพลกิ้งลุ้นดวลมันสมองกับกุนซือระดับโลก เดอะตุ๊กยกธงขาวไม่ลงชิงชัยประมุขบอลไทยก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุยแป๊บเรื่องบอลไว้ด้วยนะครับหลังจากที่โรเบโตมันชินีประกาศอำลาตำแหน่งกุนซือทัพอาซูรีอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เข้ามาคุมทีมอิตาลีเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด ครับโดยตลอดระยะเวลา ห้า ปีมันชินีวัย ห้าสิบแปด ปีพาทีมอาซูรีชนะถึง สามสิบเก้า เกมเสมอ สิบสาม เกมแล้วก็แพ้ไป เก้า เกมนะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ อีกด้วยนะครับล่าสุดจานลูก้า ดิมาซิโอครับกูรูลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนก็ได้มีการรายงานว่ามันชินี่ได้รับความสนใจจากสมาคมฟุตบอลซาอุดิอาระเบียนะครับให้เข้าไปคุมทีมแทนที่เฮิร์ฟเรนาร์ดที่ลาออกไปคุมทีมฟุตบอลหญิงของฝรั่งเศสนะครับโดยรายงานระบุว่ามันชินี่ครับจะได้รับข้อเสนอคุมทีมถึง สาม ปีนะครับพร้อมรับค่าเหนื่อยราว ห้าสิบสี่ ล้านยูโรตลอดการคุมทีมเศรษฐีน้ำมันครับหากมันชินี่รับข้อเสนอนี้นะครับเขาจะมีโอกาสคุมทีมเศรษฐีน้ำมันลงดวลกับทีมชาติไทยครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพปีหน้าที่กาตาร์โดยไทยเองก็อยู่สายเดียวกันกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับนอกจากนี้ก็มีคีร์กิสถานรวมไปถึงทางโอมานอีกด้วยซึ่งไทยจะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมศกหน้าครับต้องมารอชมนะครับว่าตอนนั้นกุนซือทีมชาติไทยจะยังคงเป็นมาโน่ โพลกิ้งหรือว่าเป็นมาซาทาดะอิชิอิครับด้านความเคลื่อนไหวของการลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสมัยหน้านะครับหลังจากที่บิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันครับตัดสินใจวางมือและมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับประธานสโมสรการท่าเรือประกาศลงชิงชัยเก้าอี้ประมุขบอลไทยทันทีนะครับพร้อมได้รับแรงสนับสนุนจากคุณเนวินชิดชอบแล้วก็คุณประวินพิรมภักดีสองบิ๊กใหญ่จากค่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับที่ประกาศเตรียมลงชิงชัยประมุขบอลไทยก็ได้ยกธงขาวไม่ลงสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเดอะตุ๊กให้สัมภาษณ์กับเพจบีปังปะกงนะครับว่าการที่มาดามแป้งลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของวงการฟุตบอลไทยนะครับเพราะว่ามีคุณสมบัติประสบการณ์ทำฟุตบอลมา สิบหก ปีนะครับทำให้รู้ลึกตื้นหนาบางนะครับแล้วก็รู้ปัญหาของฟุตบอลไทยซึ่งมาดามแป้งยืนยันจะลงสมัครนายกแล้วครับตัวเองก็จะถอนตัวเปิดทางให้คนที่เหมาะสมกว่าแต่ว่าเดอะตุ๊กนะครับก็มีการยืนยันนะครับว่าเขาพร้อมที่จะช่วยงานแล้วก็ช่วยวงการฟุตบอลไทยหากได้รับการเชื้อเชิญเป็นหนึ่งในทีมงานของมาดามแป้งครับทำให้ตอนนี้นะครับเหลือผู้ที่แสดงเจตนารมณ์ลงชิงชัยตำแหน่งนายกสมาคมเหลือเพียงสองคนนะครับนอกจากมาดามแป้งแล้วก็มีคุณพอลินงามพริ้งหรือว่าคุณพินิจงามพริ้งนะครับอดีตแกนนำกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับที่พร้อมลงสมัครเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดคุณพอลินก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเสียดายที่เดอะตุ๊กถอนตัวออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นด้านทัศนคติการแข่งขันเชิงกีฬาแล้วทาง คุณเดอะตุ๊กควรที่จะยืนหยัดในจุดที่แตกต่างแล้วก็พยายามสู้แม้จะเสียเปรียบนะครับแต่ว่าคุณพอลีนเองก็เคารพการตัดสินใจของพี่ตุ๊กนะครับแล้วก็ท่านคงมีเหตุผลของท่านนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณพอลีนนะครับอย่างไรก็ตามคุณพอลีนคิดว่าสิ่งที่เมืองไทยยังขาดก็คือการต่อสู้ในเชิงความคิดนิยมแล้วก็อุดมการณ์นิยมนะครับที่เกิดผลระยะยาวแบบยั่งยืนคนส่วนใหญ่มักจะให้ความสำคัญกับทุนนิยมที่จะเกิดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและระยะสั้นเท่านั้นนะครับแม้ว่าคุณพอลีนนะครับจะถูกปรามาสหรือว่าโดนดูถูกอย่างไรนะครับก็จะยังคงเดินหน้าต่อนะครับเพื่อเสนอแนวคิดให้สโมสรเรียนรู้วิธีจับปลาขยายฐานแฟนบอลแบบใหม่และทำให้เกิด sustainability นะครับให้กับวงการอย่างยั่งยืนนะครับสำหรับพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับจะหมดวาระเป็นนายกสมาคมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีหน้านะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งทันทีในเดือนเมษายนนะครับโดย voter ที่มีสิทธิ์เลือกนายกสมาคมนะครับก็จะเป็นสโมสรสมาชิกนะครับจากไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามนะครับแล้วก็จะเป็นฟุตซอลลีกแล้วก็ตัวแทนจากทีมฟุตบอลหญิงกว่าเจ็ดสิบทีมครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าใครจะได้รับเลือกตั้งเป็นประมุขลูกหนังไทยคนต่อไปครับแต่ว่าคนที่มีโอกาสและภาษีมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นมาดามแป้งนั่นเองครับ